สวัสดีค่ะ รายการของเราเนี่ยทำข้าวกันมานะคะพอข้าวทำมาแล้วเป็นข้าวกล้องงอก ข้าวกล้องธรรมดาจะมีทั้งข้าวเหนียว ข้าวเจ้านะคะ ก็มีหลายๆพันธุ์ถ้าข้าวเหนียวก็พันธุ์สันป่าตอง พันธุ์เขี้ยวงู แล้วก็ข้าวหอมมะลิคือหลายๆแบบนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้ทำออกมาว่าเป็นอาหารได้หลากหลาย ลักษณะของการข้าวทอดสมัยนี้นิยมมากเลยว่าเอาน้ำพริกแกงมาผัด เอาอะไรมาผัดต่างๆนานานะคะดิฉันเห็นเขาทำกันเยอะแยะเลย จะใช้ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าผสมกันนะคะ แล้วก็มาเข้าด้วยกัน แล้วก็จะมีเครื่องปรุงคือแกงเขียวหวานน้ำพริกแกงคั่ว น้ำพริกแกงส้ม หรือจะเอาจะเป็นน้ำพริกอะไรก็ได้ ก็เป็นเอาน้ำพริกกะปิมา แล้วก็มาผัด มาทำเป็นเครื่องทำน้ำพริกเลย หรือจะเอาน้ำพริกมะขามนะคะ ก็ได้หลากหลายเหมือนกันเห็นไหมคะร้อยแล้วคือมีกะปินะคะ มีกระเทียม มีพริก มีมะดัน มีมะม่วง แล้วแต่จะเลือกใส่แล้วขาดไม่ได้เราต้องเติมน้ำปลานิดนึง ตามน้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ เราจะได้ทำให้น้ำพริกของเราเนี่ยมีรสกลมกล่อม มีทั้งเปรี้ยว มีทั้งหวาน มีทั้งเค็ม จะทำข้าวทอดชนิดที่รับประทานกับอะไร หรือรับประทานกับผักดองผักสดได้ทุกอย่างเลย เราใช้น้ำพริกเป็นตัวช่วยนะคะ อันนี้เราจะพริกน้ำพริกผัดลงไปก่อน ตัวแป้งนะคะ เราก็จะใช้แป้งสาลีผสมนะคะ มีแป้งสาลีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เล็กหน่อย ทำได้นะคะ แล้วแต่เราจะความพอใจของเรา เราทำก้อนเล็กก้อนใหญ่ ทานเป็นของกินเล่นก็ได้ค่ะเนี่ย ไม่ต้องไปกินกับแหนมก็ได้อะไรก็ได้นะคะเพราะรสชาติมันมีรสชาติรสจัดอยู่แล้ว ถ้าเราเป็นแบบรับประทานอาหารกลางวันก็ข้าวผัดลักษณะนี้ก็รับประทานได้แต่ให้มันอย่างให้หรูหราโก้หรูหราแบบเลี้ยงแขกอะไรดูก็ทำแบบนี้มันก็ดูน่ารับประทานดีเห็นไหมคะอยากใช้น้ำพริกเผาก็ได้นะคะ แทนที่จะใช้น้ำพริกกะปิเราเปลี่ยนเป็นน้ำพริกเผาก็ได้ค่ะก็เอาน้ำพริกเผาเนี่ยก็ลงไปผัดให้ร้อนเราจะใส่ตะไคร้หั่นซอยหั่นกระชายหั่นขิงได้เลยค่ะจากจะใส่ลักษณะใส่สมุนไพรใดๆก็ได้ เวลาเราจะรับประทานนะคะอาจจะใช้พวกผักดองแหนมก็ได้นะคะผักสดก็ได้เป็นพวกใบโหระพา ใบที่ต้องการที่จะใช้ให้เป็นกับแก้มผักกาดหอมนะคะผักสลัดก็ได้หรือจะรับประทานกับสลัดก็ได้รับประทานกับขนมปังก็ได้ ตอนนี้เราจะได้แล้วถ้าสมมุติว่าเราทอดวิธีการทอดนะให้สีอ่อนๆเนี่ยพอปั้นก้อนเสร็จทอดเลยทอดแล้วก็พอมันพอสุกริมข้างบนนิดเดียวเหลืองอ่อนๆนะคะเก็บเลยแล้วก็มาใส่ถุงใส่กล่องแช่แข็งไว้เลยนะคะจะรับประทานเมื่อไหร่ก็ตามเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาคอยมาผัดใส่ผัดอะไรต่ออะไรเข้าทำอย่างนี้นะคะก็ทำเอามาให้ได้เลยเก็บขนมปังก็ทอดให้มาเป็นสีเหลืองนวลสวยแล้วเราจะต้องการจะเก็บลักษณะอย่างไรแต่ถ้าทำลักษณะอย่างนี้แล้วมันโก้หรูหราเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปรับประทานกับอะไรก็ได้ตัวมันเองก็อร่อยของมันเองอยู่แล้วค่ะให้เห็นหลากหลายว่าเราดิฉันเอาน้ำพริกกะปิ เอามาทำผัดกับข้าวเหนียวข้าวกล้องรวมกันนะคะเพิ่มหมูลงไปเพิ่มใบมะกรูดลงไปผักชีลงไปก็เป็นข้าวทอดชนิดที่เรียกว่าไทยแท้นะคะคือไทยแท้คนไทยเราจะชอบรับประทานน้ำพริกกะปิเราก็มาดัดแปลงทำในข้าวทอดซะใช้รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่แล้วก็มีน้ำปลา มีน้ำตาลแล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็ผักชีหั่นหยาบๆนะคะที่จะใส่ลงไปแล้วก็มีแป้งเป็นเวลาเราผัดเข้าไปด้วยกันลักษณะของมันก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อมแล้วเกาะติดกันแน่นเราตำอันดับแรกเลยนะคะเราตำนี่รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วข้าวนะคะก็เป็นข้าวกล้องผสมข้าวเหนียวค่ะคือหุงแล้วมาผสมรวมกันซะแล้วก็ค่อยเอามาเดี๋ยวมาผัดนะคะเราจะลงมือผัดกันเลยค่ะ เอาน้ำมันใส่ค่ะน้ำมันใส่นิดหน่อยเพื่อผัด ให้หอม พอร้อนเราก็จะใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใส่ ผัดให้หอมเลยนะคะ น้ำมันใส่นิดหน่อยพอเพื่อต้องการผัดตัวกระเทียมนี้ให้มันหอมถ้าถูกน้ำมันแล้วมันจะหอม เพราะเด็กวัยรุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้จะชอบรับประทานพวกลักษณะมีเนื้อสัตว์ด้วย ถ้าเด็กสมัยนี้เนี่ยทานแบบชอบแบบลักษณะเด็กสมัยนี้รับประทานผักกันเก่งนะคะทานได้ จะเห็นไหมคะทำไม่ยากเลยอยากจะทำเป็นแบบใส่อะไรก็ได้หลายแบบนะคะนี่เป็นแบบหมูทอดกระเทียมพริกไทยหรือจะทำแบบใช้ น้ำพริกเผาค่ะน้ำพริกเผาก็น่าจะอร่อยนะคะเด็กๆวัยรุ่นอาจจะชอบรับประทานน้ำพริกเผาไปผัดกับข้าว อันนี้เป็นกระเทียมพริกไทยเห็นไหมคะรากผักชีเราก็ใส่ผักชีเยอะๆมันก็จะหอม บางคนอาจจะลองทำแบบ นี่คนภาคกลางก็ใช้น้ำพริกกะปิหมูทอดกระเทียมพริกไทย นี่ค่ะกับผักสดได้เลยนะคะรับประทานหรือจะผักดองผักดองรักหลากหลายขิงดองก็ได้ชอบรับประทานกับผักสดๆก็คือพวกผักกาดหอมนะคะขิงสดแล้วก็มีกระเทียมกระเทียมแกะเป็นกลีบๆเพราะคนบอกกระเทียมเนี่ยรักษาสุขภาพได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่เราพอใจว่าเราจะรับประทานกับอะไร